สวัสดีค่ะ ขณะนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งนะคะ เดี๋ยวจะเดินทางไป วันนี้ไปชลบุรีค่ะ Terminal อีกครั้ง แต่ว่าครั้งนี้ Terminal ยี่สิบเอ็ด พัทยานะคะ สาขาพัทยา วันนี้ก็เป็นงานเทศกาลเที่ยวงานวัดค่ะ ช่วงนี้เที่ยวงานวัดที่ห้างกันนะคะ เทศกาลเที่ยวงานวัด Temple Fair สองพันยี่สิบสี่ ณ ชั้น จี ปารีส ศูนย์การค้า Terminal ยี่สิบเอ็ด พัทยา จังหวัดชลบุรี วันนี้ลูกไรอัลแสดง สิบแปด นาฬิกาค่ะ เลิกงานแล้วสามารถไปได้พัทยาเดินทางสะดวกนะ มอเตอร์เวย์ ปกติเดินทางไปไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ ใน Mam ChanNaL วันนี้อย่าลืมนะคะ Terminal Twenty One หรือว่า <laughs> Terminal ยี่สิบเอ็ด พัทยา วันนี้ได้ดูน้องวันเสาร์กันไหมคะ โอ้ยน่าเอ็นดู น่าสงสาร ได้ได้มาฉากวอบวอบแวบแวบก็ยังชื่นใจเนาะแม่เนาะ เดี๋ยวเจอกันใน Mam ChanNaL เดี๋ยวเก็บคลิปเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ